สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้จะพาเพื่อนๆมาชมกับ ลูกซองแฝดนะลูกซองแฝดสมัยแบบเราดูหนังไทยสมัยแต่ก่อนนะ ตัวนี้เป็นของเบลเยียมนะครับ เก่าเก็บนะครับเป็นของมรดกนะฮะของ เสี่ยกุ้งได้รับมรดกมานะเพื่อนๆอันนี้ เป็นลูกซองแฝดหักลำนะครับ หักลำนะครับ ตัวหักลำตรงนี้นะเพื่อนๆ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอน ยิงทดสอบนะฮะเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนี่ให้เพื่อนๆดู รายละเอียดนะครับ ตรงนี้ ผมว่าเพื่อนๆหลายท่านก็น่าจะ มีนะครับบางท่านก็สะสมบางท่านก็ได้รับ มรดกมาจาก คุณปู่คุณย่านะครับคุณตาคุณยายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ไกมันก็จะมี2ไกเพื่อนๆนะครับ ลำก็เป็นลำแฝดอย่างเงี้ยเป็นเหล็กดุ้นๆเลย อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะเพื่อนๆนี่ แล้วก็จะมีศูนย์หน้าเป็นแบบ ลูกปัดนะครับลูกปัดอันเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวนะปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็ เวลาเราเล็งอ่ะ มันจะมี คล้ายๆเป็นสะพานนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยกตัวสูงนะครับ นี่นะครับมันจะ เซาะร่องกัน แสงสะท้อนนะครับกันสะท้อนนะครับตัวนี้ พานท้ายก็เป็นไม้เพื่อน เนี่ยพานท้ายก็เป็นไม้เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ เก่าเก็บมาเลยนะครับมีหู สำหรับร้อยสายสะพายด้วยนะครับตัวนี้เป็นหูกวิน2จุดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงทดสอบกันดูนะครับว่า <laughs> ลูกซอง ของเบลเยียมกระบอกนี้ฮะจะเป็นยังไงมั่งนะฮะ feel เวลายิงนะครับแต่ตะกี้ลอง dry fire ดูไกล ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันเพื่อนๆแบบดิบๆดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูสัก 2-3 นัด เอา feel นะครับจะได้มาแชร์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในสนามยิงปืนกองทัพอากาศเดี๋ยวเราจะมาลองปืนลูกซองแฝดหักลำ นี่ ครับของเบลเยียมนะเพื่อนๆตัวนี้ ครับ เดี๋ยวลองยิงก่อน2นัดนะครับ หยอดแล้วก็ยิงดูครับ อันนี้ first time เลยนะ นี่ หนึ่งนัด สองนัด ทำไมนัดนี้ไม่เข้าอ่ะ มันอยู่อย่างนี้อ่ะลองดู เข้าอ่ะ แต่ไม่เข้า เข้าไปนัดเดียว
อ่ะ
โอเคมา หยอดดูอันนี้ตะกี้เช็คดูแล้วเพื่อนๆไอ้รูฝั่งเนี้ยมัน เสียไอ้ตัวล็อกตัวเนี้ยอาจจะต้องให้ช่างซ่อมใหม่ มันกระสุนมันเข้าไปเลย ใช้ได้ฝั่งเดียว โอเคตา เดี๋ยวเรายิงเพจเหล็กตรงโน้นครับ ไม่รู้ไกลอันไหนด้วยเดี๋ยวลองดูทีละฝั่งแล้วกัน
จะถ่ายข้างๆก็ถ่ายข้างหลังดี
นะ
ข้างๆเอาข้างๆหรือเอาจากข้างหลัง
ข้างก็ได้
อ่ะข้าง
จะให้เห็นตรงนู้นเหรอ มุมนี้ก็ได้
ๆอ่ะอย่างเงี้ย
ไกลไหนไม่รู้อ่ะ ลองดูไกลสองก่อนมา
อ่ะ
ไม่ใช่ไกลแรก
ไกล ถ้างั้นไกลแรกจะลั่นไม่ได้ใช่ไหม
ได้ มา โอ้เชิด <laughs> ได้ฝั่งเดียว รู้แล้วรูทางนี้รูทางขวาจะเป็นไกลแรกเพื่อนๆเดี๋ยวเอาปอกออกก่อนนี่ ดีคอยมาเต็มโอ้โห <laughs> เกือบหงายขนาดยิงลูกปลายเนี่ย อันนี้จะเป็นไกลแรกตัวนี้ นะครับรูทางขวาจะเป็นไกอันที่หนึ่ง รูทางซ้ายเป็นไกอันที่สอง นะครับไกลตัวใกล้สุดแต่ ไอ้ฝั่งเนี้ยพอดี ตัวเนี้ยตัวเวลาเราหยอดลูกอ่ะมันเสียเพื่อนๆตัวเนี้ยต้องไปซ่อมเนี่ยมันเข้าไปลึก แล้วมันไม่คัดปอกนะครับเหมือนตัวเนี่ยเขาเรียกตัวเนี้ยเป็นตัวเตะปอกนะ พอเราใส่ปุ๊บ พอยิงเสร็จเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวดันปอกออกมาแล้วมัน ใส่ลูกลงไปแล้วมันหลุดลงไปเลยเพื่อนเนี่ยเห็นไหม มันหลุดลงไปเลยมันไม่เกี่ยวปอก นะครับมันเกี่ยวได้ฝั่งเดียวนะครับคือฝั่งนี้เนี่ย จะใส่อยู่ประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองอีกนัดหนึ่งมา อึ๊บอ่ะโอเคเริ่มรู้แล้ว พร้อม ปืนกำนันมา อึ๊บ ไอ้เหี้ยหัวทิ่ม <laughs> ไก่แม่งโคตรหนัก พร้อมอึ๊บ โอ้เชิด วู้ฮู้ โคตรมันว่ะ ดิบๆดีเพื่อนแต่มันไม่เด้งอ่ะควันออกเลย มา ได้ฝั่งเดียวก็ฝั่งเดียวอะ อึ๊บ อึ๊บ นะ ยอด
เดี๋ยวเราดูข้างๆบ้างไหม
นะ
ขอแนวข้างๆบ้างอ่ะ
ใช่ใช่
ประมาณ
เดี๋ยว เอาลูกเพิ่มก่อน
อ่ะ
ต้องเกะกะกับหูกวินนี่เลย
อ่ะ
นะพร้อม
อ่ะ
อีก2นัดเพื่อนๆมาเริ่มมัน ปึ๊บ ปึ๊บ ได้แล้วมาทีนี้ เริ่มพลิ้วเริ่มพลิ้ว เดี๋ยว จะแต่งเพจแป๊บนึง ปืนเคลียร์นะครับเพจมันเอียงเพื่อน เดิน มา พร้อม ready up Woo shit อ่ะอาวุธเรียบร้อย ก็ จะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆก็ยิงเอาพอประมาณนะครับไม่อยากเอาเจ้าคุณปู่ มาทรมานทรกรรมเยอะนะครับมันควรจะเป็นปืน สะสมไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เอามา ลองยิงให้เพื่อนๆดูนะครับก็ อันนี้เอามาจาก เป็นมรดกนะครับเอามายังไม่ได้เอาไป ทดลองยิงที่ไหนนะครับวันนี้ลองครั้งแรกนะครับก็เจอปัญหาเรื่องของ ตัวเตะปอกทางช่องทางด้านซ้ายนะครับ ช่องนี้มันมีปัญหาก็เลยยิงได้ฝั่งเดียวไม่งั้นจะยิงได้สองไกนะครับไกทำงานปกติแต่ตัวเนี้ยมันน่าจะเสียเดี๋ยวไปหาช่างซ่อมนะครับ แล้วก็ ตัวปืนก็ยังเป็นผิวเดิมๆอยู่เพื่อนๆมันก็เป็น เรียกเกรดสะสมนั่นแหละนะ ปืนไม่มีโช้คไม่มีอะไรแบบดิบๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลยังไงก็เอามาแชร์ ในช่อง YouTube หรือในเพจ Facebook ได้นะครับใน เพจ Gun and Bullet in Thai นะครับก็ลองมาแชร์กันดูนะครับตอนนี้ผม ไม่มีความรู้จริงๆเพื่อนๆเรื่องปืน รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดรู้วิธีว่าจะต้องซ่อมไอ้ตัวเนี้ยยังไงนะครับ รบกวนข้อมูลนิดนึงนะครับแล้วก็ เรื่องผิวน่าจะต้อง บูรณะนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บยาวนะครับสำหรับลูกซองแฝด กระบอกนี้นะครับ โอเค EP นี้ก็ เดี๋ยวเอาฟิวก่อน ฟิวก็ประมาณลูกซองปั๊มนั่นแหละเพื่อนๆมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับนี้ผมยิงกับลูกร้อยนะครับของไทยอาร์มนะครับก็ ตัวปืนนะครับระบบปฏิบัติการทำงานได้ปกตินะครับก็มี ฝั่งนี้ที่มันชำรุดนะครับแค่นั้นเองครับนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับใช้งานได้นะครับผมสงสัยตรงนี้ เพื่อนๆท่านใดมีความรู้นะครับขอนิดนึงมันเป็น มันเป็นระบบ safe หรือเป็นอะไรนะครับผม รบกวนข้อมูลนิดนึงครับอันนี้ผมลองขึ้นแล้วแต่มันยังลั่นไกได้อยู่นะครับไกตัวนี้กับไกตัวนี้มันยังขึ้นได้อยู่นะครับเดี๋ยวรบกวนข้อมูลนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ เสี่ยกุ้งด้วยนะครับสำหรับปืนที่ เอามาให้ทดสอบยิงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเค นี่เป็นวิธีถอด ประกอบนะครับ ถอดประกอบถอดล้างนะเพื่อนๆนี่ง่ายนิดเดียวมันมี3ชิ้นนะครับ มีชิ้นของลำกล้องนะครับมีส่วนของลำกล้องแล้วก็มี ชุดพันท้ายก็จะพ่วงกับชุดลั่นไกนะครับแล้วก็ ตัวที่ เขาเรียกอะไรนะ ตัวที่เอาไว้เวลาหักลำนะครับแล้วก็ ชุดกระโจมมือนะครับ ชุดกระโจมมือด้านหน้านะครับ ไหนเสี่ยกุ้งลองประกอบ อีกทีดิ นี่วิธีประกอบเพื่อนๆ เอาตัวนี้มันจะมีเดือยอยู่นี่แก๊กเข้าแล้ว น่ะไม่ถึง1 นาที อย่างไว นะ อย่างไวอย่างไว เนี่ยไกมันใช้ได้อะแต่ไอตัวเตะปอกมันใช้ไม่ได้เพื่อน ดูเสี่ยกุ้งถอดเดี๋ยวให้ถอดให้เพื่อนๆดู นี่ เวลาถอดก็ต้องปึ๊บ ถอดชิ้นนะชิ้นล่างออกก่อนแล้วก็ยกออก2 อัน เรียบร้อย โอเคขอบคุณเสี่ยกุ้งครับ